เออผมอยากขออ่าปรึกษาหน่อยครับพอดีผมก็ติดตั้งไอ้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับให้เป็นเครื่อง home use นะครับ เป็นของ แอล จี ตั้ง สิบเอ็ด กิโลกับ สิบห้า กิโลนะครับอันนี้ผมเจอปัญหาก็คือเครื่อง สิบเอ็ด กิโลเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่โหมดอ่าซักด่วนจะใช้เวลาอยู่แค่ ยี่สิบ นาที
ครับ
อันนี้ลูกค้าเขาก็ว่ามันใช้เวลาน้อยไป ส่วนตัวเครื่อง สิบห้า กิโลของ แอล จี ผมก็เจอปัญหาว่าซักนะเริ่มต้นก็อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง
ครับ
ครับ อ่าหนึ่งชั่วโมงแล้วคราวนี้เรามาเจอปัญหากับอีกอย่างหนึงก็คือว่าเวลาเอ่อเวลามันมันมันตัดผ้าก็จะวนลูปทำงานอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับ จนบางทีซักเกือบสองชั่วโมงนะครับ ในการซักครั้งหนึ่งขนาดเรียกพอเครื่องหยอดเหรียญมีปัญหาผมก็เรียกแล้วคราวนี้คือก็คือเขามาแล้วเขาเขาบอกว่าเขาแก้ไม่ได้เลยครับ
อืม
ผมเหมาทั้งหมดเลยครับผมเปิดร้านนะครับ ครับ
แล้วเขาไม่ดูแลแล้วเหรอ เขาเก็บตังค์คุณไปเป็นแสนเนี่ยนะ
การแก้ปัญหาเขาเขาก็บอกว่าเขาทำได้ได้แค่เท่านี้ เจอปัญหานี้ผมต้องการเพิ่มเวลาลดเวลาเขาเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่เครื่อง
แต่คุณจ่ายไปเยอะมากเลยนะ
ฮะ
แต่ผมอยากช่วยพี่นะ แล้วทำไมตอนแรกไม่โทรหาเราเนาะ
ผมก็ไม่เจอตอนนั้นรีบไปหน่อย
ใจร้อนเพราะคิดว่าเจ้าไหน ๆ ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วพอดีเขาอยู่ใกล้กันครับ ผมว่าเออในการมาดูแล service น่าจะดีกว่านะครับ
ไม่ ไม่จริงเลย อยู่ใกล้เขาก็ service ไม่ได้
มีลูกค้าที่โทรมาจากต่างจังหวัดลงทุนซื้อเครื่องซักผ้าฝาหน้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่คละกันเป็นจำนวนหลายเครื่องเป็นจำนวนเงินหลายแสนบาทสุดท้ายแล้วมีปัญหาโทรมาหาผมเพื่อขอคำแนะนำในการแก้ปัญหาผมก็สอบถามไปว่ามีปัญหาอย่างไร เขาบอกว่าเมื่อหยอดเหรียญไปแล้วปรากฏว่าบางเครื่องทำงานไป สองถึงสาม ชั่วโมงบางเครื่องก็ทำงานเพียงแค่ยี่สิบกว่านาทีซึ่งเป็นปัญหามากเพราะว่าเครื่องที่ทำงานยี่สิบกว่านาทีก็กลัวว่าจะซักไม่สะอาดส่วนไอ้เครื่องที่ทำงานไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันกินไฟกินน้ำเยอะก็กลัวจะขาดทุนผมก็สอบถามจนได้ข้อมูลก็พบว่าทุกๆเครื่องของเขาไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ต่างรุ่นกันแต่ใช้กล่องหยอดเหรียญเหมือนกันหมดนั่นก็คือผู้ขายเขาเข้าใจว่ากล่องหยอดเหรียญสามารถที่จะใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ แตกต่างจาก พี เอส ที Marketing ถ้าจะใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญฝาหน้าเราจะผลิตกล่องหยอดเหรียญเฉพาะรุ่นนั้นเพราะกล่องหยอดเหรียญนอกจากจะทำหน้าที่รับเงินแล้วทำหน้าที่สั่งเปิดไฟให้เครื่องแล้วจะต้องเลือกโปรแกรมตามที่เจ้าของต้องการว่าต้องการให้เครื่องทำงานกี่นาทีจากนั้นกล่องหยอดเหรียญจะกดปุ่มสตาร์ทเพื่อให้เครื่องทำงานเองโดยอัตโนมัติในเวลาที่เจ้าของเครื่องกำหนดไม่ใช่ทำงานตามยถากรรมกล่องหยอดเหรียญโหลเขาจะทำได้แค่เมื่อรับเหรียญเข้าไปเสร็จเขาไปกดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยปล่อยให้เครื่องซักผ้ามันคนผ้า แล้วก็คำนวณเวลาตามยถากรรมบางทีปาเข้าไปสองชั่วโมงบางทีปาเข้าไปสามชั่วโมงซึ่งถ้าซักผ้าครั้งละ สี่ห้าสิบ บาทแล้วต้องใช้เวลาในการซักผ้า สองถึงสาม ชั่วโมงยังไงก็เสียโอกาสกับเจ้าของเครื่องสาเหตุนี้เป็นจากการที่ใช้กล่องหยอดเหรียญที่มีขายทั่วไปซึ่งไม่ใช่กล่องหยอดเหรียญที่ผลิตขึ้นมาสำหรับยี่ห้อนั้นโดยเฉพาะทำให้เครื่องทำงานได้ไม่สมบูรณ์แบบแม้ว่าลูกค้าจะซื้อมาจากร้านที่เขาเล่าว่า มีการติดตั้งให้กับลูกค้าไปหลายๆที่แต่หลายๆที่นั้นก็ล้วนแต่เกิดปัญหาเช่นนี้และที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดปัญหาแล้วผู้ขายไม่สามารถให้บริการได้เมื่อลูกค้าโทรมาก็เป็นอันที่จะต้องให้ความช่วยเหลือและแก้ไขให้กับลูกค้าต่อไปท่านคงไม่อยากเป็นหนึ่งในผู้ซื้อเครื่องมาจากที่หนึ่งแล้วให้อีกที่หนึ่งแก้ปัญหาให้อยากได้ข้อมูลและรายละเอียดในการทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบราบรื่นโดยไม่มีปัญหาติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ท้ายคลิปแล้วโทรมาคุยกันนะครับ